สวัสดีเจ้า วันนี้หลังจากเลิกงานแล้วนะเจ้า ไปแอ่วบ้านสวนป้านะเจ้า เจอแมงมันเยอะเลย เดี๋ยวเฮามาจ้วยกั๋นเก็บเนาะ นักขนาดเลยเจ้า มีตึงตั๋วปู้ตั๋วเมียเจ้า ยุบยุบยับยับเต็มไปหมดเลยเจ้า แย่งกั๋นกับอึ่งกับคางคกนะเจ้า ใผเร็วใผได้เนาะ ถ้าเกาะตังบนเพดานก็เป๋นของจักจิ้มกับจักโตเนาะ ถ้าลงมาข้างล่างก็เป๋นของคนกับอึ่งอ่างนะเจ้า เก็บม่วนขนาดเลยนะเจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าใผใค่ได้นะเจ้า บอกมานะเจ้า เดี๋ยวจะคั่วไปส่งเถิงตี้เลยนะเจ้า เปิ้นอู้กั๋นนะเจ้า เก็บแมงมันนี่ม่วนเหลือแอ่วงานวัดกั๋นนะเจ้า ใผสนใจ๋จะมาจ้วยเก็บก็มานะเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะเจ้า เดี๋ยวจะบ่ตันอึ่งกับตุ๊กโตนะเจ้า
ข้อยก็หัน โอ้ บ้านเฮ็ดตรงนี้ต้นเทพเหมือนบ้านพ่ออินด้วยเหรอ